ป่าเอาเอานั่นก็ได้ให้ได้ลูกให้ได้สักเขาว่ามาค่อยมาป่านนี้
ไปไหมฮะเมียมาก่อนแล้วฮะ
ผมบอกแล้วว่ามันกิน
สิ่งที่ค่อยค่อยคิดกับสิ่งที่นั้น
มันคือบ่คือเดียว
ว่าค่อยคิดอีก
ไม่อ่ะ
มันคือบ่คือเดียว
โอ้ย
บอสิเช็ดมืออันนี้โทรศัพท์นี่นะ
เซ็ตเธอนี่นะ เซ็ตใสเซ็ตใสเซ็ตใส
บ่บ่บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
เซ็ตที่ไหน
ก็สิอันนั้นเลื่อนเพลงนี่นะ
เอาหยิบกองบ่
บ่
กองกองกองละกองน้ำเดียว
บ่บ่ บ่ บ่โกงบ่เก่งนะ
บ้าค่อยเซ็ตตามมากันเด้อ
ไปกับเมียบังคับไปบ่บอกบ่
เมื่อแล้วคันหน้า
อ่าเอาเค้กไปทาให้มันคันหน้า
โอ้
คอยคอยเซ็ตเอาเฮอนี่
โอ้ โอ้
คอยคอยเซ็ตเอาเฮอ
โอ้ no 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 no
โน่บ่มีมีแต่โน่พร้อมแพ้โน่ล่ะ
โนพอมแพม
เอาโน่พร้อมแพ้มาโลดถ้าโน่อื่นน่ะบ่เอา
โนพอมแพม
แม่นอย่างนี้มันมันจะคืออันเด็กน้อยมาเฮ็ดอย่างตัวแจ๊ะแจ๊ะนี่นะ
มันก็ธรรมดาเล็กน้อยเลยเนาะ
มา
เอาเบิดเบิดเบิด
เออเบิ่งแม่เจ้าเจ้าอยู่ไส
สุขสันต์วันปีใหม่
สุขสันต์วันปีใหม่
สุขสันต์วันเกิด
สุขสันต์วันเกิด
โอ้ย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 พ่อปีเก้า
ที่ข้าทำน้ำนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนับปีใหม่โซกก็มาให้เรามาลวดอายุมากก่อนนี่
เอาไม้ก่อนเนี่ย
สาธุ
เจ็บจะได้ใครก็ไม่มีแต่โซกแต่มันแต่ล้ำแต่รวย
จะไปเก็บมาแต่ที่ไหนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสุขสันต์วันปีใหม่มื้อนี้เอามาสุขสันต์วันเกิด
เกิด
จะเกิด
แต่เจ้าของวันเกิดละบ่ทันได้บ่บ่ทันได้เกิดเค้ก
อืม
อะไร
จะเกิดอย่างบุ
บ่เกี่ยวเลย
เกิดใหม่หรือเกิดใหม่
แม่นหยังก็เดี๋ยวนี้
ระแวงไอ้ข่อยดิข่อยระแวง
ยิงกล้อง
นี่หยังก็
มาแล้วไปก็ไหวกันเลยนะ
ยืนโกง
มอดแล้วเด้ตู้มอดแล้วเด้
มาก็มา
ก็มัน
เปิดก็เปิดวันน้ำเดียววันเกิดน้อง
อืม
หักแพงปีใหม่ลูกป้าเอามา
อืม อืม อืม
ดูดิแม่งโซบังลำด้วย
อืม
เป็นตะกามีมีส้มกระมันลำมาด้วยมาก่อนนี่
อืม จักกี้
ถ้าคนสักตัวตัวได้ไข่หมันลำด้วย
อืม
แม่นหยังคือรวยรวยลำลำรวย
บอลัก
เออมาเริ่มไหม
เริ่มไหม
เออมาเริ่มไหมยังอยู่
บอคอยคอยจะร้องอีกจังหน่อยคอยจะร้องอีกจังหน่อยนะมันเป็นซ่านี่นะลูก
อ๋อ